มาชิมก่อน ลองเอาไปทอดดูก่อนว่ามันจะเป็นจะได
แต่ว่าสีสันงามอยู่นะ
พี่สันได้อยู่
แดดเดียวอีหลีนี่
แดดเดียว อย่าดราม่านะคะ นี่เฮ็ดกินเองค่ะเลยใส่มือนะคะ บอกไว้ก่อนค่ะดักไว้ก่อน นี่เอาไปซิมซ้ำนี่ล่ะ อ่ะอีก อืมอ่ะเธอ ปิดอันนี้ก่อน มันมันฉ่ำๆ ไปทอดก่อน
อืมทอดเสร็จแล้ว
ทอดเสร็จแล้วค่ะ ทิมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวใหม่เฉย
เผลอคราวเดียวบ่
เออคราวเดียวค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะนะหมูแดดเดียว
หอมมากและชิ้นใหญ่มากเลยค่ะเบิง
อืมสูตรน้องกีตาร์
นิ้วหนึ่ง นิ้วโป้เลยแหละดูชิ้นใหญ่มาก
คันเฮ็ดน้อยหลายมันสิแข็ง
อืม
เฮ็ดใหญ่ๆไว้
นี่อันนี้ชิ้นใหญ่แฮงค่ะ
อืม
เขาให้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ อืม เบิ่งชิ้นใหญ่ๆเขามาซิมค่ะ นี่นะคะ ซิมเลยนะ ครั้งแรกเลยค่ะ พร้อมกันเลยนะ อือหือ
เป็นจั่งใด
เฮ้ยอร่อยมากอืมอร่อยเลยสูตรนี้แหละขาย อือหือเค็มๆ
ขายได้
หวานๆ นัวๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแห้งแซ่บ
อืมนะ
ทุกชิ้นก็คือติดมันหมดเลยนะคะ บ่แข็งแน่นอนค่ะ อือหือ ผ่านขายได้เลย
เป็นเป็นไดเนื้อนุ่มบ่
นุ่มนุ่มมาก เดี๋ยวให้ชิม ให้ตากล้องชิมนะคะ อ่ะ
เอ๊ะร้อน
อือหืออือ
อืม
ได้ อร่อยเลยสูตรนี้ผ่านนะคะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วค่ะ เค็มๆหวานๆนัวๆนะคะ
อืม
กินกับข้าวไปนี่ก็คือ แซ่บ ยิ่งกินกับข้าวเหนียวนะคะ ยิ่งเลิศ
ข้าวหมดก่อนน่ะ
แม่น
อืม นัว
เป็นหยังอ่ะ มันนัว
กลมกล่อมอืมแซ่บอะ หอมเนี่ย มันหอมดีไหม
อือหือ
หอมมากมันหอมมันหมูดี
แม่นแซ่บ ขายสูตรนี้ขายเลย
อืม
ครับ
หรือว่าผู้ใดอยาก ชิมล็อตแรกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองกิโล เหลือประมาณสองกิโลเดี๋ยวสิขายให้ก่อนเอาไปชิมก่อนนะครับล็อตแรกครับเดี๋ยว คืนนี้ครับสิเฮ็ด
อืม
ล็อตที่สองล็อตที่สามออกมานะครับ
อืม
มา
แซ่บค่ะ
ถือว่าผ่านนะครับปกติเฮ็ดกินอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็เลยแบบ อยากลองเฮ็ดขายเบิ่งนะครับ
อืม
เป็นไงครับ
อร่อย
อืมไปขนาดโอเคผ่าน
อืมผ่าน ครับ
สนใจเดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ทักมาในเพจได้เลยค่ะ
จัดไปครับ